สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่202 นะ อันนี้ก็หลังจากที่ Bitcoin Halving นะ 1 วันผ่านไปก็ตลาดก็กลับมาคึกคักนะ โอ้โห อันนี้ยังไม่ถึงแสนนะ ตั้งไว้ก่อน มีแนวโน้มที่จะถึงแสนเร็วๆนี้นะ แล้วจำนวนบล็อกที่ขุดได้เนี่ยช่วง 2009 เนี่ย 50 ต่อการขุด 1 บล็อกนะ อันนี้ก็ 25 ลดลงเนี่ย 2012 2010 16 นะ 12.5 แล้วก็ 2026.25 แล้วก็ตอนนี้นะ 2024 3.125 ถ้าอีก 4 ปี 2028 ก็เหลือ 1.66 น่าจะ 605 ด้วยนะ <laughs> มันจะประมาณนี้นะมาดู 1 วันผ่านไปกับ Bitcoin Halving ของเรานะครับอ๋อตอนแรกหลายคนก็บอกมันจะร่วงแรงนะ แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับสงครามอะไรก็ทะลุแต่ก็ถือว่ายังแข็งอยู่นะ หลุด 60,000 ไปแป๊บหนึ่งนะ 2 วันนะ แล้วก็แป๊บเดียวเองนะ แล้วก็ดีดขึ้นมาวันนี้ก็ Hotcoin Binance ก็ BNB อันดับ 1 571 นะ บวก 1.9 นะ BTC 64,697 บวก 0.58 นะ Ethereum 3,149 ยืน 3,000 ได้สักทีนะ บวก 1.6 1.7 นะ แล้วก็ PEPE เนี่ยโอ้ เกือบ 600 เรียกว่า 500 580 แล้วกันนะ บวก 11% ชิบะก็มาแรงนะ บวก 11% วันนี้ก็ 2,553 นะ Solana โอ้โห ขึ้น 150 แล้วนะ บวก 3.8 นะ โฟกินะ โอ้ ไม่ได้เห็นนาน โอ้โห โฟกิเห็นแบบนะ ก็ขึ้นมาแล้วเลข 16,775 แล้วกันนะ บวก 19% ขวัญใจผมนะ ENA นะ ก็ยืนแถวๆนี้นะ 1.1 นะ บวก 10% Dogecoin 0.16 นะ บวก 5% แล้วก็นี่ก็พัน SATS นะ อยู่ที่ 0.000378 บวก 36% นะ โอ้โห รองจากพัน TS ก็ BONK นะ โอ้โห เหรียญเซเหรียญมีโซลเนียม แล้วก็ USTC เริ่มมาแล้วนะ ไม่รู้ลูน่าจะมาแล้วรอบนี้นะแล้วก็หลายๆตัวนะก็จะมีตัวร่วงเหมือนกันนะ ไปดูวอลุ่มการซื้อขายเยอะๆก็ไอ้นี่ก็ยังติดอยู่นะไอ้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยกเว้น ด็อกวิแทสนะ โอ้โหนะมาดู USN Future นะ ก็พัน SATS นะ อันดับ 1 นะบวก 36% แล้วก็ RATS อันดับ 2 นะ 28% แล้วก็แก๊งลูน่านะ USTC นะ แล้วก็ตามมา TSNSR แล้วก็ BONK นะแล้วก็โฟกิตามมาเรื่อยๆนะ คอยเอ็มฟิวเจอร์เนี่ยก็ THETA นะ แล้วก็ ENS โอ้ ENS ล่วงมา15 US เลยเหรอ OP นะ XC โอ้ XC ก็ 7.6 นะ XTZ นะอ่ะก็จะประมาณนี้ Sandbox อะไรก็ว่ากันไปนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์นะ Bitkub Chain เทรดคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ Binance Gift นะตอนนี้เขาก็มีปัญหาอะไรบ้างนะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะสองอันนี้ก็ถูกกฎหมายรองรับจากกลตนะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับสองโลก KuCoin นะเกตโดแอร์แวงนะ ใครสนใจก็สมัครได้นะ สายเกมโมบ็อกโรคอยบิตคอยมาเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนมีความเสี่ยง ใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่EP หน้านะครับ บ๊ายบาย